จีน
สรุปข่าวประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวกันทิมา สุขทรัพย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมสังเกตการตรวจหาสารเสพติดของพนักงานบริษัท เอฟ พัท จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบแปดทับสาม หมู่ หก ถนนพระประโทน บ้านแพ้ว ตำบลตลาดจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายผงปรุงรส มีลูกจ้างจำนวน สามร้อยสามสิบสาม คน โดยมีเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรสามพรานเข้าตรวจหาสารเสพติด ผลการตรวจสอบพบว่าไม่มีลูกจ้างใช้สารเสพติด ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวชนิภา เขตนอก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวกาญจนา จันเรือง นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมสืบพยานโจทก์และจำเลยในคดีฟ้องเพิกถอนคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน หมายเลขดำที่ รสองร้อยห้าสิบสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คดีระหว่างบริษัทสยามซันออโต้เซลส์จำกัดโจทก์กับนางสาวชนิภา เขตนอกในฐานะพนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจำเลยที่หนึ่ง และนายณัฐ ศรีรัตนผลจำเลยที่สอง คดีสามารถตกลงกันได้ โจทก์ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับจำเลยอีกต่อไป โดยโจทก์ได้จ่ายเงินช่วยเหลือให้แก่ลูกจ้างเป็นเงินจำนวน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมรับเกียรติบัตรหน่วยงานที่มีผลการประหยัดพลังงานในระดับดีเด่น ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมทั้งเข้าร่วมสัมมนาโครงการลดการใช้พลังงานในภาครัฐ ปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนที่สอง ณ ห้องสายนาทีโรงแรมริเวอร์นครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยนายกองเอกพงศธร ศิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม เป็นประธานเปิดการสัมมนาและมอบเกียรติบัตร ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางหนึ่งหทัย เพชรแอร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนายศิรวิทย์ จงแจ่มใส นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมการสัมมนารับฟังความคิดเห็นครั้งที่หนึ่ง โครงการศึกษากำหนดอัตราค่าโดยสารขั้นสูงค่าแรกเข้า และหลักเกณฑ์การขึ้นอัตราค่าโดยสารขนส่งมวลชน ระบบราง ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีดอกเตอร์พิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมการขนส่งทางรางเป็นประธานการประชุม จัดโดยกรมการขนส่งทางราง กระทรวงคมนาคม วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวปริชัด ศักดิ์มงคลชัย เจ้าพนักงานแรงงาน เข้าร่วมฝึกอบรมการจัดทำตัวชี้วัด การพัฒนาระบบบัญชีข้อมูลให้เป็นดิจิทัล เพื่อนำไปสู่การเปิดเผยข้อมูลภาครัฐ Open Data ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านกิจกรรมคลินิกออนไลน์ เพื่อขับเคลื่อนการจัดทำระบบโครงการจัดทำบัญชีข้อมูลภาครัฐ Government Data Catalog หลักสูตรการวิเคราะห์สารสนเทศ ด้วย Power บี ไอ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ แอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม ชั้นหนึ่ง อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม จัดโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติ ต่อมา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางสาวยุพิน ยอนพิสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวกาญจนา จันเรือง นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมการสืบพยานโจทก์ในคดีหมายเลขดำที่ คม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คดีระหว่างพนักงานอัยการสำนักอัยการพิเศษ ฝ่ายคดีค้ามนุษย์ หนึ่ง สำนักงานอัยการสูงสุดโจทก์ นางปรียาภรณ์ รพีชัยจรัส กับพวกรวม สี่ คนจำเลย ณ ศาลอาญาแขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม มอบหมายให้ นางหนึ่งหทัย เพชรแอร์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่เข้าตรวจสถานประกอบกิจการที่มีการจ้างลูกจ้างรับเหมาค่าแรงจำนวน สอง แห่งดังนี้ หนึ่ง บริษัท บี บี ที เกต จำกัด รับเหมาค่าแรงในบริษัท บูโอโน่ ประเทศไทย จำกัด มหาชน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่ ตำบลไทยวาส อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการผลิตไอศกรีม มีลูกจ้าง ยี่สิบเจ็ด คน สอง บริษัท วี ไอ พี บราเธอร์ จำกัด รับเหมาค่าแรงในบริษัท ซี เอ็ม ที ไดอิ้ง จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สามสิบสามทับสาม หมู่ สาม ตำบลนครชัยศรี อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการผลิตผลิตภัณฑ์สิ่งทอ มีลูกจ้าง สิบเอ็ด คน จากการตรวจสอบพบว่าบริษัทรับเหมาค่าแรงทั้งสองแห่งมีการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน เกี่ยวกับการจัดทำทะเบียนลูกจ้างข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน และการกำหนดวันหยุดตามประเพณี พนักงานตรวจแรงงานจักได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป เวลา สิบนาฬิกา คณะทำงานตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดนครปฐม เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการที่สมัครคัดเลือกเพื่อพิจารณาเป็นสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนหนึ่งแห่ง ได้แก่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอนครชัยศรี ตั้งอยู่เลขที่ เก้า หมู่ หนึ่ง ตำบลไทยวาส อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม การดำเนินการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวรัตติกร ศรีแถลง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมประจำเดือนคณะกรรมการหอการค้านครปฐมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องกิ่งเพชร โรงแรมเวล ถนนราชวิถี ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมี ดอกเตอร์สุกิจ ศรีบัวทอง ประธานหอการค้าจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสุนี พลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวกันทิมาสุขทรัพย์ เข้าตรวจสอบโดยมีตัวแทนนายจ้าง และคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการเข้าร่วมเจรจา กรณีลูกจ้างของบริษัท Official Equipment Manufacturing จำกัด ร้องเรียนว่า บริษัทเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยขยัน บริษัทได้มีการจัดเบี้ยขยันให้กับลูกจ้างโดยมีหลักเกณฑ์ดังนี้ หนึ่ง เมื่อประมาณปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทได้กำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการจ่ายเบี้ยขยันว่า พนักงานต้องไม่มีการหยุดงาน ไม่มีการลา ไม่มีการมาสาย และไม่มีการใช้วันลาพักผ่อนประจำปี จะได้รับเบี้ยขยันเดือนละ สองร้อย บาท และหากเดือนต่อไปไม่มีการใช้สิทธิดังกล่าว ไม่มีการลืมตอกบัตร ไม่มีการลาป่วยหรือลากิจ จะได้รับเงินเพิ่มอีกเดือนละ ห้าสิบ บาทจนถึงสิ้นปี แต่หากเดือนใดมีการใช้สิทธิดังกล่าว เบี้ยขยันจะกลับมาเริ่มต้นที่เดือนละ สองร้อย บาท โดยบริษัทได้มีการปฏิบัติตลอดมาจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อมาวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทได้มีการประกาศเรื่องการปรับอัตราเบี้ยขยันเพิ่ม ปรับเงินเดือนแรกจาก สองร้อย บาท เป็น สี่ร้อย บาท และในเดือนถัดไปเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งร้อย บาท โดยให้มีผลบังคับใช้ ณ วันที่ หนึ่ง มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง บริษัทได้มีการแจกคู่มือสวัสดิการพนักงาน ซึ่งในคู่มือมีการชี้แจงในเรื่องเบี้ยขยันแจกให้กับพนักงานทุกคน และหากมีการปรับเปลี่ยนข้อมูลคู่มือสวัสดิการพนักงาน บริษัทจะทำการแก้ไขและแจ้งให้กับพนักงานทุกคนได้รับทราบ ซึ่งคณะกรรมการสวัสดิการในสถานประกอบกิจการทุกคนได้รับทราบข้อความในคู่มือมาโดยตลอด และบริษัทได้มีการปฏิบัติในเรื่องของเบี้ยขยัน โดยไม่ทราบว่าพนักงานไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขการคิดเบี้ยขยันของบริษัท โดยบริษัทได้มีการปฐมนิเทศและได้ชี้แจงในเรื่องเบี้ยขยันให้กับพนักงานใหม่ได้ทราบทุกคน สาม วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริษัทจะดำเนินการสำรวจความคิดเห็นเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การจ่ายเบี้ยขยันของพนักงานทุกคน หากพบว่ามีปัญหาจะดำเนินการประชุมและแก้ไขปัญหาร่วมกัน วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาที นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางรุจิรัตน์ สุปานนท์ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างวิถีคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ด้วยโปรแกรม Zoom Cloud Meeting ณ ห้องสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐม โดยนายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานเปิดโครงการ ซึ่งโครงการดังกล่าวประกอบด้วย กิจกรรมการประกาศเจตจำนงของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริต สอง การบรรยายโดยวิทยากรจากสำนักงานกพและวิทยากรภาคเอกชน จัดโดยกองการเจ้าหน้าที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เวลา สิบนาฬิกา สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมจัดประชุมสำนักงานครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อหารือข้อราชการติดตามผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติงานของสำนักงาน และผลการดำเนินการตัวชี้วัดและค่าเป้าหมายของผู้บริหารกรมประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมชั้นหนึ่ง ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม เวลา สิบสามนาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสาวกาญจนา จันเรือง นิติกรปฏิบัติการเข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ให้ดำเนินคดีกับนายจ้างผู้ซึ่งฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จำนวน สอง คดี ณ สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ต่อมานายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมเข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสนับสนุนองค์ความรู้และเทคนิคการประเมินสถานะของหน่วยงานภาครัฐ ในการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ตามตัวชี้วัด พี เอ็ม คิว เอ สี่จุดศูนย์ ของจังหวัด และการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดี ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมชารีมงคลอาจชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม ช่วงเวลาเดียวกัน นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้นางสุนีพลอยดี นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวกันทิมาสุขทรัพย์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมสังเกตการฝึกอบรมผู้อนุญาตผู้ควบคุมงานผู้ช่วยเหลือ ผู้ปฏิบัติงานในที่อับอากาศของพนักงานบริษัทโรงงานผลิตภัณฑ์อาหารไทยจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สาม หมู่ สิบสี่ ถนนเพชรเกษม ตำบลไร่ขิง อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม ประกอบกิจการผลิตและจำหน่ายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป มีลูกจ้างเข้ารับการอบรมจำนวน ยี่สิบเก้า คน โดยมีวิทยากรจากสมาคมส่งเสริมความปลอดภัยและอนามัยในการทำงานประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ เป็นผู้อบรมให้ความรู้ในระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลการตรวจหน่วยฝึกอบรมพบว่าหน่วยฝึกอบรมปฏิบัติตามหลักสูตรที่กฎหมายกำหนด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวรัติกรศรีแถลงนักวิชาการแรงงานชำนาญการเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One จังหวัดนครปฐมปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมพิมานปฐมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนายกองเอกพงศธรสิริสาครรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม จัดโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐม เวลา สิบห้านาฬิกา นายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวกาญจนาจันเลืองนิติกรปฏิบัติการ ฟ้องคดีแพ่งบังคับตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมให้แก่ลูกจ้างจำนวนสองราย ศาลรับฟ้องเป็นคดีหมายเลขดำที่ รสี่ร้อยหนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และ รสี่ร้อยสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก นัดพิจารณาวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศาลแรงงานภาค เจ็ด อำเภอเมืองสมุทรสงคราม จังหวัดสมุทรสงคราม วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา นายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางรุจีรัตน์สุปานนท์นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสนับสนุนองค์ความรู้และเทคนิคการประเมินสถานะของหน่วยงานภาครัฐ ในการเป็นระบบราชการ สี่จุดศูนย์ ตามตัวชี้วัด พี เอ็ม คิว เอ สี่จุดศูนย์ ของจังหวัด และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดีผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ณ ห้องประชุมสามัคคีมุขมาศชั้น สี่ ส่วนต่อขยายศาลากลางจังหวัดนครปฐม จัดโดยกลุ่มพัฒนาระบบบริหารสำนักปลัดกระทรวงมหาดไทย เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดนครปฐมครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครปฐม อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม โดยมีนายชยชัยแสงอินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม จัดโดยสำนักงานประกันสังคมจังหวัดนครปฐม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายธงชัยอินทพงศ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวรัติกรศรีแถลงนักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครปฐมครั้งที่ หกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมพิมานปฐมชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครปฐม โดยมีนายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมเป็นประธานการประชุม เวลา สิบสามนาฬิกา คณะทำงานตรวจประเมินสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของจังหวัดนครปฐม เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการที่สมัครคัดเลือกเพื่อพิจารณาเป็นสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนหนึ่งแห่งได้แก่ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาสามพราน ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าทับเก้า หมู่ สอง ตำบลท่าตลาด อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม เวลา สิบห้านาฬิกา นายธงชัย อินทพงศ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครปฐมมอบหมายให้ นางสาวรัตติกร ศรีแถลง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนายเกียรติชัย เตชะนิรันดร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจสอบการฝึกอบรมดับเพลิงขั้นต้น และการฝึกซ้อมดับเพลิง และฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ โรงพยาบาลเทพากร ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบสี่ ซอย หนึ่ง ถนนเทศา ตำบลพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองนครปฐม จังหวัดนครปฐม มีลูกจ้างทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน จากการตรวจพบว่าโรงพยาบาลเทพากรดำเนินการสอดคล้องกับกฎกระทรวงกำหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการ และดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน เกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย พอศอสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งหมดนี้เป็นการสรุปข่าวประจำสัปดาห์ที่ผ่านมา เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเราด้วยนะคะ